โยก แจกออกไปขวา บอลขวามาเลยครับ ขยับขึ้นขวาขยับแล้วเปิดด้วยซ้ายบอลโค้งแล้วมาครับสองประตูต่อสอ้งตีเสมอได้สำเร็จจากเอสกาเมนเดสครับ
โอ โอ้โหนี่ ได้เปิดจากด้านข้างแล้วเป็นสองประตูเลยครับ โอ้โหลูกแรกนี่จากซ้ายมานะครับ ลูกนี้เป็นจากฝั่งขวาเปิดด้วยซ้ายของนิกเทเลอร์เข้าหัวเลยครับลูกนี้กับดูภาพช้าครับโอ้ต้องชมตั้งแต่มิเชลลีมาครับไหลไปให้และนิกเทเลอร์นี่ซ้ายอยู่แล้วครับโยก พื้นที่เปิดแล้วโอ้โห
ถึงก่อน
ถึงก่อนครับ
สองลูกเลยนะครับที่ ประจวบได้ประตูเนี่ยถึงก่อนทั้งสองลูกเลยครับ
โอ้โหแล้วเวลาเหลือเยอะนะครับ เกือบเกือบสิบนาทีเลยครับของประจวบตรงเนี้ย
มาครับสองสองครับโอ้มันเลยครับ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่แบบนี้ครับ คือดีทั้งชุดยูยี่สิบสามแล้วก็ชุดใหญ่เลยมาครับพันธมิตรประพันธ์ บอลออกไปขวาผู้สินให้ไปบอลได้เปรียบไหลต่อไหลต่อมาถึงเอสกาเมนเด
โอ
สโอ้ยสามสองโอ้โหตามหลังอยู่สองประตูแล้วพลิกมานำสามสองครับ
้ อีกแล้วครับที่นี่สามอ่าวเอาอีกแล้วครับอู้เกม จากสถิติที่ไม่ดี อู้โดนนำ สองศูนย์ เขากลับมา โคสเตียครับสุดท้ายคนนี้ครับพันธมิตรไหลมาแล้วเปิดบอลอ้อมมาโอ้โห เนียนกิกเลยครับเอ็ดการ์เมนเดส
โอ้นี่เปิดตัวอีจองอายอฟนี่วันนี้เปิดตัวได้ดีมากเลยครับ หนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตูแล้วก็ลูกนี้ประตูสำคัญที่แอสซิสต์มาให้เอสกาเมนเดสยิงให้ทีมนำเป็น สามสอง ครับ
แบบนี้ ช่างภาพต้องสวิตช์ไปที่ตาอัวอยู่ไหมฮะ <laughs> น่าจะ ไม่ต้องสวิตช์ได้แล้วครับ <laughs> อู้ดูฟอร์มของเอ็ดการ์เมนเดส กลายเป็นว่าขยับสถิติในซีซั่นนี้เป็นหกประตูไปแล้วนะครับ
นำเป็นดาวซัลโวของทีมในเวลานี้แล้วครับ โอ้โหนี่ครึ่งแรกพยายามอยู่นานเหมือนกันนะครับ โอ้โหนำ สามสอง แบบตามสองประตูตั้งแต่ครึ่งแรกเดสดวลกับเฮลิโอบาติสตา เอ็ดการ์ โดดจิ้มครับนี่มีต่อโอ้โห เนี่ยครับพยายามไปฟ้องว่าโดนศอกครับ
จริงๆเฮลิโอเนี่ย ดูเหมือนตรงนี้เฮลิโอน่าจะไปเสียเหลี่ยมไหมครับ คือ
เอ้าแดงเลยครับ
อ้าวโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
เอ็ดการ์เมนเดสครับ
อืม
โอ้แต่ คือ ตรงนี้นี่ชัดเจนว่าเอ็ดการ์เมนเดสเนี่ยเป็นเหลืองสองนะครับเพราะว่าเหลืองใบแรกมาจากการที่เจ้าตัวเนี่ยดีใจจากการถอดเสื้อนะครับ
เนี่ยศีรษะไปกระแทกใส่เฮลิโอบาติสตาครับแต่ว่าพยายามฟ้องว่าโดนศอกนะครับเนี่ยครับ
อืม
ไม่เห็นด้วยครับเนี่ยครับ เอาศีรษะไปกระแทกใส่เฮลิโอจะแดงโดยตรงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ เอาให้เป็นสองเหลืองครับ
นี่ครับ ตรงเนี้ยเป็นสองเหลืองนะครับ
แต่ว่าจังหวะของเฮลิโอนี่นะครับอาจจะถูกพิจารณาร่วมด้วย เนี่ยครับกระแทกใส่เนี่ยครับ
อืมคือเหมือน คือถ้าผู้ตัดสินมองคือเจตนาทำร้ายร่างกายนะครับ
คือ ทางด้านของเอสกาเมเดสอาจจะโดนแค่แค่เหลืองนะครับ เหลืองแต่ว่ามันก็เป็นสองเหลืองอยู่ดีนะครับ
นานแหละครับเรียกมาแล้วครับ ของ เอ็ดการ์ เมนเดสครับดูครับเหลือง
เคลียร์ใบเหลือง
ยกเลิกครับ
อืม
แล้ว
เอ้าโหเป็นโอ้โหให้เป็น
แดงเลยครับ
headbutt ครับโอ้โหแดงโดยตรง
แดงอ่ะเดี๋ยวดู